Song Rider เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกับ 3 บทเพลงที่ยอดวิวสูงสุด เพลงดวงใจโดยปรางปรางทิพย์
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ
ยอดวิว 7 วัน 6,920,298 วิว เพลงบ่อินโดยก้องห้วยไร่
มันก็บ่แม่นของสิลืมง่ายๆพอตั้งท่าสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่
ยอดวิว 7 วัน 2,119,084 วิว และเพลงไอ้หมอนั่นโดยแน็กชาลี
I'm gonna be like morning morning ของเธอ go everywhere and treat me like a couple เป็นตัวจริงที่หนึ่ง อยากให้นึกถึงฉันก่อนนึกถึงใคร
ยอดวิว 7 วัน 1,577,213 วิว บทเพลงใดจะชนะใจมหาชน มาร่วมโหวตร่วมลุ้นไปพร้อมกัน พุธนี้ 2 ทุ่ม 5 นาที ช่อง WorkPoint